สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ใครเอ่ยมานั่งอยู่ข้างๆ ขาวผ่องเชียวเพราะชีเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะวันนี้พี่พิมพ์อาบน้ำให้ชีไปตอนบ่ายๆนะคะ ชีก็จะดูขนพองตัวพองหน้าบอย เบี้ยวมากเลยมันเบลมาก น้องซีซ่า วิกกี้เป็นน้องซีซ่าของมัมมี่โอพี่โรซี่ด้วยโอ้โหมานั่งทั้งสองตัวเลยดูสิยังไม่ได้ใส่ปลอกคอเลยเพราะอาบน้ำทั้งสองตัวเลยวันนี้ หอมแล้วค่ะ ก็อยากให้คนรักสุนัขนะคะพูดง่ายก็คือว่า ไม่ใช่จะรักเขาเฉพาะตอนที่เขาเป็น baby เป็น puppy นะคะ โตมาเขากลายลักษณะความเป็น puppy หายไป ความแก่เขามาเยือนก็อยากจะให้รักนะคะ และช่วงเวลาที่เขาเจ็บป่วยนะคะพี่พิมพ์ก็อยากจะให้ทุกคนอย่าทอดทิ้งน้องหมานะคะ จงรักษาเขาให้มากที่สุด ถ้ามันค่ารักษาอันไหนมันแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลายหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือนะคะลองไป follow ในเพจของ IG ของคุณเก๋ชลดาดูนะคะใน IG พี่พิมพ์จำชื่อไม่ได้ค่ะ เพราะแกจะมีของพวกเกี่ยวกับช่วยน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งคุณองอ้ำพัชราพงษ์อ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามาช่วยกันโดเนทอะไรอย่างเงี้ยเห็นอ้ำให้ประมาณ800,000หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ อย่าทิ้งเขาเวลาที่เขาเจ็บปวดนะคะเพราะเขาคือ the best friend นะคะสุนัขเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราค่ะพี่พิมพ์ขอยืนยันตรงนี้ ใครที่ไม่เคยเลี้ยงหมาอาจจะว่าพวกเราบ้าอาจจะว่าพวกเราอุ้ยพวกหล่อนเวอร์ไปไหมอะไรยังไงเขาก็แค่เป็นสัตว์ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สัตว์ตัวหนึ่งเขาก็มี ความเจ็บเขาก็มีความเจ็บปวดเหมือนเช่นกับเรานะคะและที่สำคัญเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายเหงา ในช่วงที่เราเหงาช่วงที่เราอยู่คนเดียวช่วงที่เราท้อแท้ คุณเคยเป็นไหมคะคุณท้อแท้คุณเคยพูดกับพวกเขาไหมคะดิฉันทำนะคะพูดไปลูกแม่เป็นอย่างนี้นะแม่คิดถึงบ้านอย่างนั้นอย่างนี้เขาเป็นคนที่เรา ช่วยเราคลายเหงาตอนที่เราทุกข์ตอนที่เราเศร้าเขาถึงเขาจะพูดกับเราไม่ได้แต่เราก็สามารถระบายคุยกับเขาได้นะคะกอดเขาอะไรเขาอย่างนี้แสดงความรัก ต่อเมื่อถึงเวลาที่เขาเจ็บเป็นป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ความรักความใส่ใจเขากลับเช่นกันนะคะไม่ใช่ว่าทอดทิ้งเขาปล่อยเขาเจ็บนอนซมอยู่ตรงนั้นนะคะมันก็ไม่ถูกต้องนะคะวิกกี้ค่ะมันอัพลูกวิกกี้มานี่เร็ว ตัวนี้ก็ ไม่ชอบออกกล้องชีรู้ว่าจะออกกล้องค่ะ มันเหมือนแบทแมนมากเลยอ่ะมันเหมือนค้างคาว ติดปีกมันเป็นค้างคาวได้เลย เล่นกับน้องเขาจะมันเคี้ยวจริงๆนะคะแบบว่ามันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคน ให้ความรักให้ความใส่ใจนะคะกับ สัตว์เลี้ยงที่คุณมีอยู่นะคะ อย่าลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคทอดมานานแล้วคุยเรื่องน้องหมาเนาะวันนี้ เดี๋ยวพี่จะอุ้มวิกกี้ขึ้นมาแป๊บนึงนะทุกคน request วิกกี้ใช่ไหมขอ pause กล้องก่อนนะ มาเลยค่ะน้องวิกกี้อะฮะ ชีจะเหมือนซีซ่าค่ะชีโฆษณาซีซ่าชีชื่อน้องวิกกี้อายุ7 ขวบนี่น้องโรซี่อายุ4 ขวบแล้ว 3-4 ขวบแล้ว วิกกี้ค่ะเห็นไหมชีจะเบลก็อย่างนี้แหละ เขาเป็นเพื่อนนะคะทุกเวลาที่เราอยู่กับเขาเราก็จะมีความสุขนอนกอดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Sit down sit down it's okay hot เหรอลูก นั่นแหละค่ะก็ วันนี้เช้าวันจันทร์แล้วนะคะขอให้ทุกคน Have good Monday นะคะ Have good week ค่ะขอให้เป็นวันที่เริ่ม เป็นวันที่เริ่มต้นที่ดีของอาทิตย์นี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ นี่แล้วก็จะพูดเรื่องอะไรนะ พูดเรื่องอะไรล่ะลืมอะค่ะโอเคนะคะเราก็คุยเรื่องหมาไปแล้วนะคะโอเคค่ะแค่นี้หวัดดีค่ะ ปากแดงๆจะไว้ใจดีกาแล้วกางเกงแดงๆฉันในแดงๆจะไว้ใจได้กา หล่อนไม่ไหวแล้วแยก รักกันไว้เถิดเราเกิดอุ๊ยชีเห่าค่ะชีไม่ชอบพี่ร้องเพลงแน่เลย โอเคค่ะบ๊ายบายลูซี่บ๊ายบายก่อน ลูซี่ บ๊ายบายก่อน โอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน